เดี๋ยวพามาเดินดูส,วน,สวนนะคะสวยนะเอ้อตกแต่งได้สวยก็จะดสวนได้สวยมากเลยนะคะทุกคน กินข้าวเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็ออกมาอยู่ในสวนมีสวยมากเบบ y c โก้อเดร้ละ ah you feel not different right mm. here this area yeah it's said like you see here in kutrajaya see. this area we never walk there, there, there. Oh. ah nice right the chair on nice, nice. เออน่าสมิวอะโฟมเว์เหรอเร์นินอเออ่าอินไซน์เหรอน่สมิวเอาเตอร์นะคะอันนี้ข้างหน้า อันนี้เราไามาข้างหน้ารีสอร์ทนะคะขาวสวยๆน่ารักน่ารักที่สวยทีสย่สวยรูมโอสวัสว Like meeting one or what? Meeting gì Like business so also don't know. Then we walk from behind. We walk from behind. No, we walk here only. Uh. No. Nee, here and then come here. No, we walk from outside. Outside. go back go back. Okay, go back. We walk lah. Walk back. Yeah. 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 go back Yeah. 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 just walk Yeah. Uh. Yeah. Hey. tích thanh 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 Uh. วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวรีสอร์ทนะคะนี่โชว์ในสวนบอลลูมบอลลูมเดมินส์สักคำพูดเอ้เรมินส์ดูคนวิ่งไปก่อเด้อ Yeah, Maison mm. and hotel like Andre stay hotel. You work inside everything aircon. This one all locked here, there. Good. Uh, good, yeah, good. Yeah, fresh really air. Really? Also? Really. This pub. Like Andre, he working everything is inside. Inside aircon. Aircon. Swee lah. Macam lama lama. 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 Macam lama ดูส่วนน,นคะคะจัดสวนได้สวยมากเลยตรงมิดลมสวยนะอะตกแต่งได้สวย ก็จะสวนได้สวยมากเลยนะคะทุกคนว้าวดอกสวยมากสวยะสะนะคะสะไว้น้ำา้าวดูน้ำตกน้ำตก เขาเป็น้องพักแล้วนะคะคนเยอะตรงนี้เป็นบาร์นะคะห้องของเราอยู่ตรงนี้ สวยมากนะคะทุกคนน่าพักมากเลย mm. ถึงว่าเข้ามาถ่ายรูปกันตรงนี้ฝากวิดีโอด้วยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะไปก่อนแล้วนะคะทุกคน